ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับโดยล่าสุดเนี่ยมีร้านค้าต่างๆนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่ายังไม่ได้รับเงิน จากโครงการคนละครึ่งนะครับเงินไม่เข้าบัญชีเลยซึ่งวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังเขาได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมนายพรชัยธีระเวช ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกรณีที่ร้านค้าได้ตั้งกระทู้ในพันทิปเกี่ยวกับเรื่องไม่ได้รับเงินในระบบอีกครึ่งหนึ่งที่รัฐบาลจ่ายให้ในวันที่ 24 ตุลาคม 63 เงินยังไม่เข้าในบัญชีของทางร้านค้านะครับว่า ทางระบบการจ่ายเงินเป็นรูปแบบระบบราชการโดยทำการจ่ายผ่านกรมบัญชีกลางดังนั้นเงินที่จ่ายจากรัฐบาลให้ร้านค้าเนี่ยจะจ่ายให้ในวันทำการราชการคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันเสาร์ที่ 24 ตุลาคมที่ยังไม่มีการจ่ายเงินให้กับร้านค้าเนี่ยทางระบบจะจ่ายเงินเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ 26 ตุลาคมนี้หรือจะจ่ายให้ในวันทำการแรกหลังวันหยุดเช่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไม่มีเงินเข้าบัญชีเมื่อถึงวันจันทร์รัฐบาลจะโอนเงินเข้าระบบรวบยอดของ2วันให้เป็น300บาทเป็นต้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังหารือกับธนาคารกรุงไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขและหาวิธีการในเรื่องการจ่ายเงินอีกครึ่งหนึ่งของรัฐบาลให้กับร้านค้าโดยไม่ต้องเว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการนะครับเพื่อให้ร้านค้าในโครงการเนี่ยได้รับเงินในวันถัดไปได้ทันทีและขอให้ร้านค้าในโครงการเข้าใจถึงการทำงานในระบบราชการและอดทนรอการแก้ไขระบบที่ดียิ่งขึ้นนะครับและจากการตรวจสอบทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com วันที่ 25 ตุลาคม 63 เนี่ยเวลา 12 นาฬิกามีสิทธิ์คงเหลือทั้งสิ้น 1,900,000 กว่าสิทธิ์หรือมีผู้ลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์แล้วกว่า 8 ล้านคนจากเป้าหมาย 10 ล้านคนนะครับและก็คงยังเปิดให้ลงทะเบียนจนกว่าจะครบ 10 ล้านคนตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังได้ชี้แจงว่าในการโอนเงินให้กับร้านค้าเนี่ยก็จะโอนเงินในวันถัดไปนะครับโดยโอนในวันและเวลาราชการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับซึ่งในอนาคตกำลังมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะโอนให้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นการชี้แจงมาจากกระทรวงการคลังนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ